ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 11 มกราคม 2568 ครับ ตามข่าวครับ ตัดสิทธิ์เงิน 10,000 บาทสำหรับคนที่ไม่มีแอปทางรัฐ มีคุณผู้ชมถามมาว่าจริงไหมฉันไม่มีแอปทางรัฐทำไงดี ไม่จริงนะครับ คือตอนนี้คุณจะมีแอปทางรัฐ หรือไม่มีแอปทางรัฐก็ไม่เป็นไร แต่คุณจะต้องมีคุณสมบัติตามที่รัฐบาลกำหนดนะครับ อย่างที่ 1 คือจะต้องเป็นคนสัญชาติไทย 2 อายุ 60 ปีขึ้นไป ณ วันที่ 15 กันยายน 2567 รายได้ไม่เกิน 840,000 บาทในปีภาษี 2566 เงินฝากรวมทุกบัญชีจะต้องไม่เกิน 50,000 บาท ณ วันที่ 30 มิถุนายน 67 ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการเฟสแรก ไม่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุก และลงทะเบียนและตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปทางรัฐ ดังนั้นแล้วถ้าหากว่าคุณเนี่ยได้ทำตามนี้ทุกอย่างแล้ว ถึงแม้วันนี้คุณจะลบแอปพลิเคชันทางรัฐ คุณก็ไม่โดนตัดสิทธิ์นะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยได้ทำตามที่รัฐบาลกำหนดแล้ว ซึ่งจะมีการประกาศผลคนที่จะได้รับเงิน 10,000 เฟส 2 นะครับ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 มกราคมนี้ ถ้าหากว่าคุณอยากเช็คผลด้วยตัวคุณเองเนี่ย ก็สามารถดาวน์โหลดแอปทางรัฐมาไว้บนมือถือเหมือนเดิมได้ แต่ถ้าคุณไม่สะดวกดาวน์โหลด คุณก็สามารถไปขอญาติพี่น้องหรือเพื่อนที่เขามีแอปทางรัฐบนมือถือเนี่ยเช็คสิทธิ์ได้ว่าคุณเนี่ยจะได้รับเงินไหม การเช็คสิทธิ์จะเปิดให้เช็คสิทธิ์ 20 ถึง 21 มกราคมนี้ ส่วนถ้าหากว่าคุณได้รับสิทธิ์นะครับ เงินจะเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชน ในวันที่ 29 มกราคมนี้ตอบเคลียร์ชัดนะ ใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้ จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ